วันนี้ปามาชมพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศเจ้า มาเลยจ้า นี่คือพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศ นะ ทำอะไรเลยนะ บริเวณพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศ เต็มมันมาเต็ม
เดี๋ยวไปเซเว่นดาวอยู่เจ้า
ปามาชมพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศเจ้า เจ้า
ก็ถูกหวยนะโอ้ได้ขายที่เนาะ
เนาะ เจ้า ย่าอย่างก็ขอให้ได้สำเร็จเจ้า ก็เคาะระฆังหนึ่งครั้ง
ถอยหลังถอยหลังอีกถอยอีก
อ่า เสร็จแล้วก็
ไอ้นี่ถอดรองเท้าก่อนลูก
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นู่น ถอดไว้กับของแม่เลย
จากนั้นก็เลือกกำยานเก็บกำยานผลละหนึ่งดอกเจ้า กำยานเจ้า เอากำยานปักที่กระถาง โอมศรีคเนสายะนะ มา โอมศรีคเนสายะนะมาโอมศรีคเนสายะนะมาขอให้สำเร็จสมปรารถนา สุขบุญบารมีของพระมหาพระพิฆเนศเจ้า
ไปหมดทุกที่
อืม ไปใส่ไปใส่แว่นตา โอ้ยใส่
วายกตุเลมหายายา สุริยโยติสม ประภา นิรวิกนังกุรุเมเนวะ สารวตายิ
ตังใน ตังในเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม สาธุ ขอสิ่งดีๆจงมาเกิดแก่ตัวข้าพเจ้า และ คนในครอบครัวรวมทั้งกัลยาณมิตรทุกท่านด้วยนะเจ้า เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ตังในเจ้าว่าเป็นจะไดพ่อง ที่พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศ อันนี้เป็นเทวสถานศรีจินดามณี เจ้า เป็นวิหาร มหาลักษมีมนเทียน เจ้าอยู่ตังใน กว้างใหญ่เลยเจ้า สาธุ นี่คือ ภายในเจ้าแม่ลักษมี เจ้า อันนี้เป็นประวัติของเทวาลัยพระพิฆเนศนะเจ้า สร้างขึ้นตามคัมภีร์ ของอินเดีย มีความกว้าง หก เมตร ยาว หก เมตร สูง สิบสี่ เมตร เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างประเทศเนปาล พม่า และก็ของล้านนาเจ้า เดี๋ยวไปดูกันตางในนะเจ้า ขึ้นไปเลยจ้า อ๋อ ข้างบนจะเป็นตัวนี้ เขาให้ถอดรองเท้า สาธุ อันนี้คือด้านในนะเจ้า โอมศรีคเนสายะนะมะหะ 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 ขอให้โชคดีมีความสุขสมปรารถนาทุกอย่างทุกประการ เทพเจ้าแห่งศาสตร์และ วิชาความรู้และความโชคดีนะเจ้า องค์พระพิฆเนศ สาธุ อันนี้เป็น เทวสถานศรีจินดามณี เพิ่นว่ากราบไหว้แล้วจะโชคดีเจ้า จะช่วยปัดเป่าความทุกข์ ความโศกโรคร้ายต่างๆไปจากชีวิต จะยังให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขเจ้า สาธุ ไปดูทางนี้นะเจ้า เป็นอะไรอย่างพิพิธภัณฑ์ เข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศ ด้านนี้ก็จะเป็นอาคารจัดแสดง จัดแสดงพิพิธภัณฑ์นะเจ้า เทวาลัยหุ่นขี้ผึ้ง ลองไปดูนะเจ้า ว่าหุ่นขี้ผึ้งเป็นใจพ่อง จะมีคนเฝ้าประตูเจ้านี่ค่ะหุ่น เฝ้าประตูอยู่สองข้างทางซ้าย และขวา พิพิธภัณฑ์นะเจ้า สถานเทวาลัยอุ้ยกว้างขวางขนาดเจ้า นี่ ตรงนี้เป็นหุ่นเทวาลัย เจ้า แต่เพื่อนมาให้เข้าตรงนี้จะเดินลงไปดูด้านหลังเนาะ มีอาคารอยู่ สีสันของอาคารก็สดใสประมาณนี้เจ้า มีที่จอดรถกว้างขวางตัวนี้เราจะไปดูเทวาลัยหกสิบสี่ โยคีนีเป็นจะไร ไปทางนี้เลยเจ้า เจ้า สาธุ ห้องเทวาลัย ก็จะมีเครื่องรางของขลังแล้วก็พระพิฆเนศ เอาไว้จำหน่ายเลยจ้ะ เครื่องบูชาเซ่นไหว้ต่างๆ สาธุ ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าจะขึ้นไปดูพิพิธภัณฑ์ตังบนนะเจ้า นี่ ไปเลยเจ้า
สองจันเจ้า
สองจันนะเจ้าเนาะ ไปมาเรียบร้อยเลยนะเจ้า ข้าเจ้ากำลังจะขึ้นไปเจ้า
สวยมากค่ะ
จ้าสวยมากนะคะ
คนไปชมก็สวยนะคะ
จ้า ใหญ่โตเจ้า ชั้นสองของอาคารพิพิธภัณฑ์ พระพิฆเนศ โชคลาภ มีบนชั้นสอง ก็จะเป็น เป็นองค์พระพิฆเนศ ทองสำริด อยู่ในตู้เจ้า สิ โอ้โห ความใหญ่โตอลังการ ใหญ่โตมากเลย นี่ก็เป็นองค์พระพิฆเนศ นั่งอยู่บนแท่น